สวัสดีค่ะ ค่ำนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้นัทจะมาตอบคำถาม FC เนาะค่ะ เพิ่นถามเข้ามาหลายมื้อแล้วค่ะ ว่านัทอธิษฐานขอบุตรแบบใดเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากให้นัทแบบว่าให้คำแนะนำว่าต้องอธิษฐานจั่งใดถึงจะเป็นผลสำเร็จเนาะค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนไปฟังจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนัทแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปเนาะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะค่ะ ฝากชมหนังขายยาให้นัทแหน่เด้อจ้ะ แล้วก็ก่อนไปฟังจั่งใดก็ นัทอยากจะบอกว่าอย่าเชื่อทั้งหมดที่นัทเว้าเนาะค่ะ เพียงแต่ว่าฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ฟังแล้วก็พิจารณาเบิ่งว่ามันแม่นบ่ มันจริงบ่เนาะค่ะ แล้วจั่งค่อยเอาไปเฮ็ดตามเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮาต้องนึกถึงความเป็นจริงนำค่ะพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าอาศัยเรื่องแบบนี้เนาะค่ะ เฮาต้องดูแลสุขภาพเฮานำเนาะค่ะ เอาไปเข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า คือนัทจะเว้าถึงตอนแรกๆ เลยค่ะว่า นัทเนี่ยเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะพี่น้อง ตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วเป็นออดๆ แอดๆ เข้าโรงพยาบาลเนี่ยบ่อยมากๆ เลยค่ะ แล้วบัดทีนี้นัทก็มาอยู่เมืองนอก นัทก็ขนยาจากเมืองไทยเฮาเนี่ยค่ะ มาเป็นเดือนเลย ขนยามาหลายเลยพี่น้อง บัดนี้มาหาหมออยู่เมืองนอก หมอก็จนได้บอกว่าให้เลิกกินยาเมืองไทย แล้วก็นัทกินมันตั้งแต่นัทกิน 7 เม็ด 6 เม็ด ลดหลั่นมาจนเหลือ 1 เม็ดเนาะค่ะ แล้วนัทมาอยู่เมืองนอก นัทก็ยังกิน 1 เม็ดอยู่ บัดทีนี้พอแต่ไปหาหมอเมืองนอก หมอเมืองนอกสั่งให้นัทหยุดกิน แต่ว่าก็ยังให้นัทกินอยู่ประมาณครึ่งเม็ด เพราะว่าอยากเบิ่งหลังจากที่กินครึ่งเม็ดแล้ว อาการนัทมันเป็นจั่งใด บัดนี้นัทก็กินครึ่งเม็ดซุมื้อซุมื้อ บัดนี้หมอก็นัด หมอเมืองนอกนัดเนาะค่ะ ว่าหลังจากที่กินยาไทยแล้วมันเป็นจั่งใดแหน่อาการ หมอก็เลยบอกว่า ขนาดกิน 1 เม็ดนั่นเนี่ย คอเธอก็ยังบ่ยุบ คอเธอยิ่งโตขึ้น ยิ่งโตขึ้น หมอก็เลยสั่งให้เลิกกินยาไทยเลย ให้งดกินยาไทย ซึ่งยาไทยนั้นได้มาจากโรงพยาบาลศิริราชเนาะค่ะ มาที่นี่ก็นัทก็หยุดกิน มาที่นี่ <coughs> คุณหมอก็เลยว่า ในระหว่างที่หยุดกินเนี่ย ให้เธอสังเกตอาการว่าเธอมีอาการคือเก่าบ่ จั่งซั้นจั่งซี้บ่ ประมาณนี้เนาะค่ะ นัทก็เลยหยุดกินไปพักหนึ่ง นัทก็สังเกตอาการมันก็ยังแบบว่ามีเสียงแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กในคอเฮา เสียงแตกๆ นะคะพี่น้อง เสียงคล้ายๆ กับลูกแก้วกระแทกกัน เสียงแก้วกระแทกกันนะคะ แล้วก็มีอาการแบบว่าฮ้อนในคอ แล้วก็มีคล้ายๆ เข็มทิ่มคอเฮาจี๊ด บัดทีนี้ก็เป็นแบบเหงื่อออกในมือ เหนื่อยง่ายเนาะค่ะ แล้วก็กินอิหยังแบบสิอ้วนก็บ่อ้วนนะคะพี่น้องจ๋า กินหลายกินจุ แต่มันก็บ่อ้วน แล้วก็น้ำหนักก็ขึ้นๆ ลงๆ ตาโปนเนาะค่ะ แล้วก็เมื่อยง่าย แบบอยากแต่พักผ่อน เฮ็ดอิหยังก็เมื่อยง่ายประมาณนี้เนาะค่ะ เฮ็ดหยังก็บ่ค่อยมีแฮงปานใดค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ อาการ แล้วก็เป็นคนแบบว่าน้อยใจง่าย ขี้โมโหนำ แต่ว่าโกรธง่ายหายเร็วประมาณนี้เนาะค่ะ นั่นนี่คือนิสัยของนัทเนาะค่ะ โกรธง่ายหายเร็ว แต่ว่าเป็นคนแบบว่าเว้าอิหยังผิดตับเนี่ย ผิดใจนิดนึงเนี่ย คือผิดตับเลยประมาณนี้เนาะค่ะ แบบเป็นอาการของแบบเป็นไทรอยด์เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ไทรอยด์เป็นพิษ นั่นล่ะค่ะ บัดทีนี้ นัทก็เลยกลับไปหาหมออีก บอกหมอเนาะค่ะว่านัทยังมีอาการแบบนี้อยู่เนาะค่ะ ซึ่งนัทบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด บัดนี้หมอก็นัดตรวจนัดหยัง แต่ว่าคุณหมอนัทจำบ่ได้เนาะค่ะ มันโดนแล้ว นัทบ่รู้ว่าหมอให้ยานัทมาหรือบ่เนาะค่ะ ตอนนั้นน่าจะบ่ได้ให้นะคะพี่น้องจ๋า แต่ว่าหมอบอกนัทว่าให้นัทหยุดกินไปพักหนึ่งซะก่อน แล้วก็จั่งค่อยกลับมาเช็คอีก กลับมาเช็ค นัทก็บ่แน่ใจว่าหมอให้ยานัทหรือเปล่าเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนั้นเนาะค่ะ ซึ่งนัทคิดว่านัทบ่ได้กินยาอิหยังเลยค่ะ บัดทีนี้นัทก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ มันสิหายคือหมอเมืองนอกว่าบ่น้อ หยุดกินยา อาการมันก็ยังยังอยู่ นัทก็เลยเครียด บัดทีนี้ อันทางหมอเมืองไทยก็ว่า นัทมีลูกยาก ตอนแรกหมอเมืองไทยน่ะสิให้นัทผ่าตัด หรือว่าให้เลือกกลืนน้ำแร่ ถ้ากลืนน้ำแร่นัทสิบ่มีสิทธิ์มีลูกได้อีกเลย มีลูกยาก แต่ว่าถ้านัทผ่าตัด นัทก็สิมีปัญหาในเรื่องเสียง เสียงอาจจะหายก็ได้ ตลอดชีวิตก็ได้ หรือว่าเสียงจะกลับมาก็ได้ นัทก็เลยบ่เลือกทั้งสองอย่างเนาะค่ะ จนมาอยู่เมืองนอก นัทก็เลยเครียด ย้านบ่มีลูก ย้านมีลูกยาก ย้านแบบว่ามีลูก หรือว่ามีลูก ลูกอาจจะแบบบ่เต็มก็ได้ หรือว่าลูกอาจจะพิการหยังก็ได้ จั่งใดประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะว่านัทเป็นไทรอยด์เป็นพิษ นัทคิดไปทั่วทีปทั่วแดน บัดนี้นัทก็เลยหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นัทก็เลยมาพึ่งธรรมะ ใช้ธรรมะรักษาโรคไทรอยด์เป็นพิษ ก็เลยได้คาถาชินบัญชรจากหัวหน้าผู้จัดการอยู่เมืองไทย เพราะว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยนัทเป็นเสมียนในร้านอาหารแห่งหนึ่งเนาะค่ะ นัทเฮ็ดงานเป็นเสมียน บัดนี้ผู้จัดการนั่นก็เลยให้คาถาชินบัญชรนัทมา นัทก็เลยสวดตั้งแต่นั้นมา บัดทีนี้นัทก็เลย จังหวะที่นัทเครียดคิดมาก เป็นไทรอยด์เป็นพิษ ก็เลยใช้คาถาชินบัญชรเป็นที่เหนี่ยวจิตใจ เพราะว่าไปหาหมอใดๆอยู่เมืองไทย นัทไปจนนัทแบบเบื่อ เบื่อชีวิตเจ้าของ เบื่อชีวิตแฮง ตอนนั้นคือเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยมากเลย มันก็บ่หาย เป็นออดๆแอดๆอยู่หั่น บ่หายจักเทื่อ นัทก็เลยใช้ธรรมะเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็เลยสวด ตั้งใจสวดพระคาถาชินบัญชร ก็เลยสวดจนจบ นัทใส่น้ำเปล่าแก้วหนึ่งเนาะค่ะ น้ำเปล่าสะอาดแก้วหนึ่ง แล้วก็สวด บัดทีนี้พอแต่นัทสวดจบ นัทก็อธิษฐานขอพรเนาะค่ะ อธิษฐานแล้วก็แผ่บุญบารมีให้กับองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี เทวดาเนาะค่ะ ทุกๆพระองค์ที่เพิ่นคุ้มครองเฮาเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า เทวดาทุกๆพระองค์ เทวดาทั่วโลกทั่วจักรวาลเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ บัดนี้ก็นัทก็ตั้งสัจจะว่า ขอเสกพระคาถาชินบัญชร อันศักดิ์สิทธิ์ขององค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ช่วยดลบันดาล ขอเสกน้ำมนต์แก้วนี้ ให้รักษาโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับนัทเนาะค่ะ ซึ่งนัทเป็นไทรอยด์เป็นพิษ ขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แก้วนี้ ขอให้ลูกดื่ม แล้วก็ขอให้หายเป็นปกติ ขอซอยบรรเทาอาการเป็นไทรอยด์เป็นพิษให้ทุเลาลง ทุเลาลง ซุมื้อซุมื้อ แล้วก็ให้หายขาด และก็ถ้าเกิดว่าลูกหายขาดจากไทรอยด์เป็นพิษ ลูกจะตั้งใจสวดพระคาถาชินบัญชรทุกๆวันจนกว่าชีวิตจะหาไม่เนาะค่ะ จนกว่าเฮาสิเบิดลมหายใจ นัทได้ตั้งสัจจะแบบนี้ไว้กับองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ แล้วแบบที่นี่พอแต่นัทสวดจบ นัทก็เป่าเด้อค่ะ พอแต่สวดจบแล้วนัทก็เป่าเพียงประมาณนี้เนาะค่ะ ในแก้วน้ำแก้วนั้น แล้วนัทก็ดื่มหลังจากที่นัทสวดเสร็จเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า นัทดื่มเสร็จแล้ว นัทก็นั่งสมาธิก่อนนอน ถ้าบ่มีเวลาก็บ่ต้องนั่งสมาธิก็ได้ หรือว่านอนแบบในท่านอนแบบนอนสมาธิเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งจิตให้สงบ เฮ็ดจิตให้เฮาสงบ อย่าวอกแวก อย่าฟุ้งซ่าน เฮาต้องแบบว่าตั้งจิตตั้งใจ เฮ็ดแบบด้วยความตั้งใจอีหลี อย่าเฮ็ดเล่นเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ระลึกถึงองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต แล้วก็เฮาใส่คำเว้าของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ใส่จิต จิตเฮาเนี่ย เว้าส่งสื่อจิตถึงองค์สมเด็จเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ถึงเทวดาที่รักษาคุ้มครองเฮา ให้เพิ่นเนี่ยซอยให้เฮาเนี่ยหายจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ขอการมีบุตรเนาะค่ะพี่น้อง ขอการมีบุตร คล้ายๆว่าเฮาเนี่ยเป็นไทรอยด์เป็นพิษ อยากหายขาด แล้วก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ช่วยดลบันดาล ขอให้ข้าพเจ้า ซื่อนั่นซื่อนี่ เอิ้นซื่อของเฮา เรียกซื่อของเฮา นามสกุล แล้วก็ช่วยดลบันดาล ขอให้ข้าพเจ้ามีบุตรได้ดังสมปรารถนาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า และลูกก็จะขอนับถือ ขอเคารพ ขอบูชา องค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ตลอดชีวิตเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้คือนัทตั้งสัจจะเนาะค่ะ ให้หายจากเป็นไทรอยด์เป็นพิษ แล้วก็ปรารถนาขอให้มีบุตรสมดังปรารถนาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็หลังจากหั้นเนาะค่ะ นัทก็หายจากอาการเป็นไทรอยด์เป็นพิษ นัทก็ไปหาหมอ นัทก็บ่มีอาการนั้นเลย อาการมันก็ค่อยๆทุเลา ทุเลา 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 หลังจากที่นัทเฮ็ดซุมื้อเด้อจ้ะ หลังจากที่นัทตั้งสัจจะ นัทดื่มน้ำมนต์ซุมื้อ จนนัทหาย จนนัททุเลาลงเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ พอแต่ไปหาหมอ หมอบ่ให้ยานัทเลย หมอเมืองนอก นัทก็บ่รู้คือกัน อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้ อันนี้บ่ต้องเชื่อนัททั้งเบิดเด้อค่ะ ฟังแล้วก็พิจารณาเอานะคะพี่น้องจ๋า ว่ามันแม่นบ่ มันจริงที่นัทเว้าบ่เนาะค่ะ เฮาต้องแบบว่าลงมือเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องแบบว่าลงมือเฮ็ด แล้วเฮาก็สังเกตเบิ่งว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนี่ย เฮาตั้งสัจจะ เฮาตั้งใจอีหลีบ่ ถ้ามันเกิดขึ้นกับเฮาอีหลี เฮาถึงสิเชื่อค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องไปเฮ็ดแล้วมันเกิดขึ้นกับพี่น้อง พี่น้องจั่งจะเข้าใจว่าสิ่งที่นัทเว้าเนี่ยมันแม่นบ่เนาะค่ะ อันนี้คือขึ้นอยู่กับคนที่จะเอาไปเฮ็ด แล้วตั้งใจอีหลี ตั้งสัจจะอีหลี ต้องเคารพ เชื่อ แล้วก็ศรัทธา แล้วก็ตั้งใจเฮ็ดอีหลี อย่าเฮ็ดเล่น มันก็จะเกิดผลจริงอีหลีค่ะพี่น้อง ซึ่งมันเกิดจริงกับนัท นัทเอาประสบการณ์จริงๆ เด้อมาเว้ากับพี่น้องจ้ะ นัทบ่ได้มาเว้าหลอกลวงหรือว่าโกหกอีหยัง นัทเอาจากประสบการณ์จริงๆ อีหลีมาแชร์มาแบ่งปันพี่น้อง ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็การขอบุตรนัทใส่พระคาถาชินบัญชร แล้วก็คำเกริ่นก็จะมีคำว่า ปุตตกาโม ละเพ ปุตตัง ธนกาโม ละเพ ธนัง อัตถิกาเย กายะ ยายะ เทวานัง ปิยตัง สุตวา นัทใส่คำเกริ่นก่อนเนาะค่ะ แล้วก็จั่งค่อยอธิษฐานขอบุตรนะคะ ใส่จิตของเฮาเนี่ย เว้ากล่าวออกมา จะกล่าวในจิตของเฮาก็ได้ หรือเฮาจะกล่าวเว้าเป็นคำออกมา แต่ว่าอยู่ในที่เงียบๆ คนเดียวเนาะค่ะพี่น้องจ๋า หรือว่าในห้องพระก็ได้ หรือที่เงียบๆ ในห้องนอนก็ได้ ให้เฮาส่งจิตไปถึงองค์สมเด็จเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ให้เฮาใส่คำเว้าของเฮาเนี่ย เว้าขออธิษฐานขอพร ขอพรปรารถนาขอบุตรเนาะค่ะ แล้วบ่แม่นแค่ปรารถนาซื่อๆ แล้วมันสิได้เด้อค่ะพี่น้อง เฮาต้องไปตรวจสุขภาพเฮานำว่าสุขภาพเฮาแข็งแรงบ่ เฮาโอเคบ่ ไปให้คุณหมอตรวจสุขภาพให้เบิดเนาะค่ะ ว่าเฮาต้องจั่งใดจั่งใดแหน่ คุณหมอก็จะได้แนะนำ เฮาต้องไปใช้วิธีให้แบบถูกต้องซะก่อนน่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าที่เฮาขอปรารถนาจากองค์สมเด็จนี่คือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะค่ะพี่น้องจ๋า คือแบบว่าเฮาไปหาหมอนั่นหมอนี่แล้วมันบ่ฮู้ว่าสิหาที่พึ่งจากหม่องใดแล้วเนาะค่ะ เฮาถึงแบบว่าใช้ทั้งวิธีที่ถูกต้องซะก่อน แล้วก็ค่อยมาปรารถนานำองค์สมเด็จเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ตั้งสัจจะเฮ็ดให้มันได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ เฮาก็จะประสบผลสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ซึ่งนัทก็ประสบผลสำเร็จได้ทั้งบุตร แล้วก็หายจากเป็นไทรอยด์เป็นพิษ แต่ว่าตอนนี้นัทก็บ่ได้ไปหาหมออีกเลย หลังจากนั้นเนาะค่ะ อาการต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กในคอ ฮ้อนในคอ หายไปเบิดพี่น้อง มันก็บ่มี แล้วก็บ่เห็นกลับมาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าใจสั่นมันก็มีบ้าง ถ้าเฮาเฮ็ดงานเมื่อยจั่งซี้นะคะพี่น้องจ๋า แต่นัทก็รู้สึกว่าสุขภาพนัทมันแข็งแรงกว่าเก่า มันแบบว่าบ่เหนื่อยง่ายคือแต่กี้กว่าเก่า แต่ว่าอาการใจสั่นมันก็มีบ้างเนาะค่ะ เวลาเฮาเฮ็ดงานเหนื่อยๆนะคะพี่น้องจ๋า แต่ว่าอาการไทรอยด์เป็นพิษที่มันเคยเป็น เคยแบบว่าเฮ็ดให้นัทแบบรำคาญใจ เป็นทุกข์ทรมานแต่กี้มันหายไปเบิดเลยค่ะพี่น้อง หลังจากที่นัทได้ตั้งสัจจะกับองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ทุกมื้อนี้นัทก็ยังนับถือ ยังบูชาเนาะค่ะ แล้วนัทก็ยังมีองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตไว้บูชากับโตนัทเนาะค่ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องจ๋า องค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้นัทไปทำบุญมาเนาะค่ะ อยู่วัด เดี๋ยวเด้อจ้า ตัวหนังสือ วัดไผ่เลี้ยง กทม. เนาะค่ะพี่น้องจ๋า วัดไผ่เลี้ยง รุ่นรวยลาภไม่ละลายในกองไฟเนาะค่ะพี่น้อง รุ่นรวยลาภไม่ละลายในกองไฟ อยู่วัดไผ่เลี้ยงเนาะค่ะ นัดไปทำบุญอยู่วัดไผ่เลี้ยง อยู่กรุงเทพฯเนาะค่ะ บัดนี้นัดก็เลยบูชามาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ องค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตเป็นรูปที่เพิ่นนั่งแบบว่าเฮ็ดแบบว่าประมาณนี้เนาะค่ะ เฮ็ดแบบกำปั้นประมาณนี้เนาะค่ะ เนี่ยจ้ะ เป็นรูปนั่งสมาธิแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ องค์สมเด็จเนาะค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ องค์สมเด็จโตนะคะ รุ่นนี้ ที่เพิ่นนั่งเฮ็ดมือแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋า แบบเนี้ย นั่นล่ะค่ะ นัดก็บูชามา นัดก็คือแบบปาฏิหาริย์อิหยังเกิดขึ้นกับนัดแบบว่า แบบเหลือเชื่อค่ะพี่น้อง คือแบบนัดได้องค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีมานี่ คือแบบว่านัดมีเรื่องแบบเจอแบบปาฏิหาริย์อิหยังหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับนัด นัดก็บางทีอุบัติเหตุอิหยังซี้ นัดก็รอดหวุดหวิดมาได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บ่แม่นว่าเชื่อนัดทั้งเบิดเด้อ คือว่าตั้งแต่นัดได้องค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีมาบูชาเนี่ย คือว่ามันเกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์อิหยังหลายสิ่งหลายๆอย่าง บ่ว่าเรื่องโชคลาภ บ่ว่าสิเป็นเรื่องการงาน บ่ว่าสิเป็นเรื่องอุบัติเหตุอิหยังที่มันเกิดขึ้นกับนัดนะคะพี่น้องจ๋า ซึ่งถ้าบ่เกิดขึ้นกับผู้ใดก็จะบ่รู้เนาะค่ะว่าองค์สมเด็จโตนี่ศักดิ์สิทธิ์มากแค่ใดเนาะค่ะ ซึ่งองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังเนาะค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังเนาะค่ะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยเนาะค่ะ ที่ผู้จัดการเพิ่นให้พระคาถามา เพิ่นเขียนให้นัดนะคะพี่น้องจ๋า พระคาถา เพราะว่าผู้จัดการนัดน่ะ เพิ่นแบบว่าเฮ็ดงานมาที่นี่ก็โดนแบบหัวหน้านำกันล่ะค่ะพี่น้อง แบบว่าใส่ร้ายแน่ ว่านินทา เว้ากลั่นแกล้งแน่ เพราะว่านัดเฮ็ดงานในหั้นนัดเป็นเสมียน นัดก็รู้ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดเนาะค่ะ ลาวก็ถืกกลั่นแกล้งหลายอย่างนะคะพี่น้อง ถืกใส่ร้ายก็พ่องเด้อจ้ะ ถืก โอ้ย สารพัด แต่ละตนลาว ลาวก็เป็นผู้ชาย เป็นคนแบบบ่ค่อยปาก แต่สุดท้ายลาวใช้ธรรมะสู้มาร สุดท้ายลาวก็ชนะมาร มารบ่สามารถเฮ็ดหยังลาวได้ คนใส่ร้ายบ่สามารถเฮ็ดหยังลาวได้ เฒ่าแก่ฮู้ว่าลาวเป็นคนจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ มารก็แพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดเนาะค่ะ ลาวก็สามารถชนะมาร ลาวก็ยังบอกนัด นัดมีเรื่องบ่สบายใจอิหยัง นัดก็เว้ากับเพิ่นหยังประมาณนี้เนาะ ลาวก็ให้พระคาถานัดมาอยู่คำหนึ่งสองคำเนาะค่ะ ลาวบอกนัดว่าพระคาถานั้นบ่ยากเลย เจออิหยังก็ซ่าม พระคาถานี้ใช้ได้ตลอด ฮู้บ่จ๊ะว่าพระคาถานี้เอิ้นว่าจั่งใด ช่างมันเนาะค่ะ ลาวให้พระคาถานัดมาสองคำคือว่าช่างมัน บ่ว่าหยังสิเกิดขึ้นกับชีวิตเฮาก็ซ่าม เจออิหยังก็ซ่าม เฮาก็บอกคำเดียวว่าช่างมัน เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ช่างมัน ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง อย่าไปใส่ใจอิหยัง บ่ว่าเฮาสิเจออิหยังก็ซ่าง โดนใส่ร้าย เจอเรื่องอิหยังเข้ามาในชีวิตเฮาก็ซ่าง ช่างมัน สองคำ พระคาถาผู้จัดการเพิ่นให้นัดมาเนาะค่ะ <laughs> กับเขียนพระคาถาชินบัญชรนะคะ พี่น้องจ้า มื้อนี้นะก็มาแนะนำเนาะค่ะ FC เพิ่นถามมาว่าอธิษฐานขอพรจั่งใด ก็คือ หนึ่งแหละ สวดพระคาถาชินบัญชร แล้วก็เอ่ยคำเกริ่นก่อนเนาะค่ะ เอ่ยคำเกริ่นก่อน ปุตตกาโม ละเพปุตตัง ธนกาโม ละเพธนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยะตัง สุตวา อิติปิโส ภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อะระหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ คำเกริ่นก่อน บัดทีนี้ก็อธิษฐานขอพร ก็เว้าไปว่า ด้วยอำนาจ เฮาก็กล่าวไปว่าด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและพระคาถาชินบัญชรอันศักดิ์สิทธิ์ บทเกริ่นเนาะค่ะ บทเกริ่นของพระคาถา ช่วยดลบันดาล ขอให้ข้าพเจ้า ซื่อนั่นซื่อนี่ก็เอ่ยไป แล้วก็บอกว่าขอช่วยดลบันดาล ขอให้ข้าพเจ้าได้บุตรสมหวังดังตั้งใจ ถ้าเกิดว่าได้แล้ว ลูกสิเฮ็ดจั่งใด ตั้งสัจจะเนาะค่ะ ตั้งสัจจะกับเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า แต่ว่าสวดไปแล้ว ตั้งสัจจะกับเพิ่น ขอเพิ่นเนาะค่ะ ใช้คำบอกของเฮานี่สื่อจิตเข้าไป แล้วก็ขอเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า พอแต่ขอเพิ่นแล้ว เฮาต้องตั้งสัจจะว่าเฮาสิเฮ็ดหยังให้เพิ่น ประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาเนี่ย ต้อง อันไหนที่เฮาแบบเว้ากับเพิ่น ขอเพิ่นเนี่ย เฮาต้องคิดให้แน่ใจก่อนเด้อว่า เฮาสามารถเฮ็ดให้เพิ่นได้เนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ถ้าเกิดว่าเฮาตั้งสัจจะไปแล้ว เฮาเฮ็ดให้เพิ่นบ่ได้ อย่าไปตั้งเด้อค่ะ อันนั้นบ่สำเร็จดังปรารถนาเด้อค่ะ เฮาต้องคิดว่าโตเฮาเนี่ยเฮ็ดให้เพิ่นได้ ประมาณนี้เนาะค่ะ พี่น้อง ต้องตั้งสัจจะ ต้องเฮ็ดให้เพิ่นได้ ก็คือการไปบนบานอิหยังนี่แหละค่ะ พี่น้อง ถ้าเฮาขอแล้วเฮาบ่ไปเฮ็ด มันก็สิมีอันเป็นไปเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า เฮาต้องตั้งสัจจะแล้วต้องเฮ็ดให้ได้เนาะค่ะ พี่น้องจ๋า นั่นแหละค่ะ หลังจากหั้นเฮาก็สวดชยาสนากตาไปเรื่อยๆ จนจบบทเนาะค่ะ แล้วก็จั่งอธิษฐานขอพรอีก แต่ว่าก่อนอธิษฐานนั่นต้องแผ่บุญบารมี พอแต่สวดจบแล้ว เฮาก็ ข้าพเจ้า ตั้งเอ่ยชื่อเฮา ชื่อนามสกุล แล้วก็เว้าไปว่า ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอแผ่บุญบารมีให้กับองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ขอแผ่บุญบารมีให้กับเทวดาทุกๆ พระองค์ เทวดาทั่วโลกทั่วจักรวาล และเทวดาที่คุ้มครองข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอแผ่บุญบารมีให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์รูปปั้นทุกรูปปั้นทั่วโลกทั่วจักรวาล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอแผ่บุญบารมีให้กับพระอินทร์ พระพรหม ท่านยม พระนาคราช พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พ่อซื้อแม่ซื้อ พ่อเกิดแม่เกิด ข้าพเจ้าขอแผ่บุญบารมีให้กับเจ้าที่เจ้าทาง ศาลพระภูมิปู่ย่าตายายทั่วโลกทั่วจักรวาล และศาลพระภูมิปู่ย่าตายาย อันนี้คือศาลพระภูมิปู่ย่าตายายของเฮา ชื่อว่าจั่งใด เฮาก็เอ่ยไป หรือว่าเฮาบ่ฮู้ก็บ่เป็นหยังค่ะ แล้วก็ขอแผ่บุญบารมีให้กับ สามแดนโลกธาตุก็ว่าไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า หลังจากหั้นเสร็จแล้ว เฮาก็จั่งค่อยเว้าว่า ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและพระคาถาชินบัญชรอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรอันประเสริฐให้กับข้าพเจ้า เฮาก็บอกไป เฮาก็อธิษฐานขอพรไปว่าเฮาอยากได้หยัง ประมาณนี้เนาะค่ะ ให้เว้ากล่าวไป หลังจากหั้นเสร็จก็เป็นอันเสร็จเนาะค่ะ แล้วก็เฮาจะมีเวลานั่งสมาธิก็ค่อยไปนั่งสมาธิ ตั้งจิตตั้งใจ แล้วก็ทำจิตให้สงบเนาะค่ะ อย่าเฮ็ดเล่น ให้ตั้งใจอีหลี แล้วก็อธิษฐานสื่อจิตถึงองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาเคารพบูชาเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ สื่อจิตไป โอเคค่ะ นัดก็มาให้ความรู้เกร็ดเล็กๆ น้อยๆ มาแชร์ให้ FC เนาะค่ะ เป็นไกด์ก็แล้วกันค่ะ เป็นไกด์ เป็นแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปเนาะค่ะ แล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดลงจ้า ถ้าเกิดว่ามีคำถามอีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เด้อค่ะ นัดก็ยินดีตอบทุกๆ คอมเมนต์เนาะค่ะ แล้วก็ยินดีเฮ็ดคลิปตอบคำถามเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ